สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ เดือดก่อนเกม แฟนบอลอินโดทุบกระจกรถบัสทีมชาติไทยแตก ระหว่างเข้าสนามแข่งขันฟุตบอลอาเซียนคัพ 2022 รอบแบ่งกลุ่มสำหรับความเคลื่อนไหวการแข่งขันฟุตบอลอาเซียนคัพ 2022 รอบแบ่งกลุ่ม กลุ่ม A ประจำวันพฤหัสบดีที่ 29 ธันวาคม 2565 โดยทีมชาติไทยจะบุกไปเยือนทีมชาติอินโดนีเซียที่กรุงจาการ์ตา เริ่มแข่งขันเวลา 16:30 นาทีเกมนี้มาโน่ โพลกิ้ง กุนซือทีมชาติไทยไม่มีปัญหาในการจัดทัพ โดยได้มีธีราทร บุญมาทัน แข้งกัปตันทีมสารพัดประโยชน์ ที่เจ็บจากเกมล่าสุดอาการไม่หนัก พร้อมลงเป็นตัวจริง ดังนั้นช้างศึกถือว่าฟูลทีมสุดๆ แต่ทว่าก่อนเริ่มฟาดแข้งกัน กลับเกิดเหตุการณ์สุดระทึกกับทัพช้างศึกทีมชาติไทยที่แฟนบอลอินโดนีเซียมาประกบรถบัสของนักเตะไทย โดยถึงขั้นทุบกระจกรถบัสแตก ระหว่างเดินทางเข้าสนามเสนายันก่อนจะเริ่มเกมการแข่งขันเวลา 16:30 นาทีโดยเพจมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำโพสต์พร้อมแคปชั่นว่าไม่เคยเจอแฮชแท็กดุเดือดก่อนเกม แฟนบอลอินโดนีเซียถึงขั้นทุบกระจกรถบัสแตก ระหว่างเดินทางเข้าสนามเสนายันก่อนจะเริ่มเกมการแข่งขันเวลา 16:30 นาทีเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แน่นอนว่าไม่ว่ายังไงเราจะเล่นและสู้เต็มที่ตลอด 90 นาทีเต็ม ขอขอบคุณแหล่งข่าวข่าวสดค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ